สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายๆ คนมีโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัว และทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้โพสต์สิ่งที่ผ่านมาในปีเก่า ส่วนมากเป็นรูปกับลูกสาวในช่วงเวลาต่างๆ น่ารักและอบอุ่นมากๆ แต่ก็ทำเอาแฟนๆ ต้องสะดุดตากับรูปหนึ่งของคุณพิธา ที่คล้ายๆกับกำลังนอนแอดมิดอยู่ที่เตียงโรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือติดที่ข้อมือ เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และทางด้านแฟนคลับของคุณต่ายชุติมาท่านหนึ่ง ก็ได้นำภาพดังกล่าวเผยแพร่ใน ติ๊กต็อก พร้อมคำอวยพรว่า ปี สองพันยี่สิบสาม คงเป็นปีที่หนักมาก สู้กับอะไรมากๆ เหนื่อยมากๆเหมือนกัน สุขสันต์วันปีใหม่นะพ่อน้องพี่พิมพ์ ขอให้ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ใจดีกับพี่ทิมมากๆนะคะ และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า คงแอบถ่ายเก็บไว้ดูคนเดียวตอนไม่สบาย เพราะไม่รู้จะส่งไปอ้อนใคร หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ไม่ใช่ว่าส่งฝากแม่ไปอ้อนลูกนะ ขอให้พ่อส้มแข็งแรงไวๆนะคะ เราทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจให้นะคะ มีคนส่งกำลังใจให้คุณเกือบทั้งประเทศแล้วค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ไม่สบายยังหล่อขอให้ปีนี้พ่อมีความสุขแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่เงียบไปพ่อไม่สบายเหรอคะ หายไวๆนะคะ มีหน้าพ่อส้มหายไปทำงานหนักเกิน หายไวๆนะคะ เป็นกำลังใจ และห่วงใยนะคะพ่อส้ม เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ